กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟแสนนะครับผม มารายการสถานที่จุดนะครับ บ่แม่นรายการ สถานที่จุดบั้งไฟแสนนะครับ บั้งไฟล้านพร้อมนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับผม บั้งไฟแสน ไฟล้าน ทอ 5 ทอ 6 ทอ 8 นะครับ ทอ 8 คือบั้งไฟล้าน ทอ 5 ทอ 6 คือบั้งไฟแสนนะครับ บ้านที่ 1 เลยนะครับ บ้านธาตุน้อยนะครับ ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนรายการบั้งไฟลุงหลอดบ่มีนะครับ ผู้ใดมีก็ส่งมาให้ลุงหลอดแหน่นะครับ สิได้บอกพี่แจ้งน้องนะครับ แล้วก็อีกบ้านหนึ่งนะครับ บ้านสังแปลแลนนะครับ ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร กรรมการอ้ายคุณแก่แดนะครับผม ต้องบอกว่าคุณแก่แดนะครับ จั่งม่วนนะครับ <laughs> บวกคุณสีหมงคนราศีนะครับ คุณแก่แดเมืองมหา กับคุณสีหมงคนราศีนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะครับ มื้อวานกับมื้อก่อนนี่ปักโบมื้อละ 100 มื้อนี้ก็น่าจะ 100 คือเก่านะครับ บ้านที่ 3 บ้านหนองแห้วนะครับ บ้านหนองแห้วนะครับ ตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กรรมการโดยคุณตุ๊ตุ๊นะครับ คุณเรด้าตุ๊ตุ๊นะครับ คุณพายดำ และก็คุณโป๊ยก่ายนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ งานประเพณีฟรีนะครับ บ้านที่ 4 นะครับ บ้านเหล่า ตำบลเหล่า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กรรมการโดยคุณกะทินะครับผม พร้อมทีมงานนะครับผม <laughs> บ้านที่ 5 นะครับ บ้านที่ 5 นะครับ บ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะครับ กรรมการโดยคุณเขมรน้อยร้อยเอ็ด หรือว่าคุณหยังก็ลืมชื่อนะครับ <laughs> ลืมแล้ว บ่เป็นหยัง ชื่อจริงเพิ่นกะซ่างนะครับ เอาฉายาเพิ่นกะเขมรน้อยร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็อีกบ้านที่ 6 อบต. หนองกุงแก้ว ตำบลหนองกุงแก้ว อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม ใกล้หม่องใดไปหม่องหั้นนะครับผม ก่อนออกเดินทางกะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เช็ครถ เช็คลมยางนะครับ เช็คสถานที่นะครับ จับ GPS เบิ่งหม่องใดใกล้ หม่องใดไกลนะครับ หม่องใดเป็นตาไปนะครับ หม่องใดฟรี หม่องใดบ่ฟรี เบิ่งเอานะครับผม ลุงหลอดก็มีรายการให้อยู่ บ้านสร้างแป้นมีรายการแล้ว เฮาก็ลงมื้อหั้นนะครับ แล้วก็บ้านหนองแห้วนะครับ ลงมื้อคืนนี้นะครับ บ้านเหล่านะครับ ก็ลงมื้อคืนนี้ บ้านธาตุน้อยบ่มีนะครับ มีบ้านธาตุซื่อๆ รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ลงให้แล้วนะครับผม ลงแต่มื้อวานนี่นะครับ มื้อก่อนนี่ละนะครับ มันเป็นของมื้อวานนะครับ จำมื้อผิด ขออภัย FC ส่งมาให้ <laughs> โอ้ยเนาะ FC หลายนะครับ จำมื้อผิดขออภัยนะครับ มื้อนี้ของแท้นะครับ แล้วก็ อบต. หนองกุงแก้วของหลอดบ่มีรายการนะครับผม ก็ศึกษาข้อมูลก่อนออกเดินทางครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ